งเอยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าน้านงเข้ามาฝากช่องใหม่ชื่อช่องว่าน้านง Channel เข้ามาดูกันแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์วันนี้ชาละวัน สัญจรจะพาท่านตะรอน มาดูอะไรเพื่อมาศึกษาหาความรู้เชิญติดตามดูกันได้ เอชา เอชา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 น้อยแม่ สวัสดีครับผมณนงค์เชิญยิ้มนะครับขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมกันในช่องของณนงค์ Channel นะครับวันนี้ณนงค์จะพาท่านมาดูอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันนะครับเขาบอกว่าที่นี่มีควายงาม เข้าทางณนงค์เลยณนงค์อยากศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องควายอยู่แล้วเดี๋ยวติดตามไปดูกันนะครับว่าเจ้าของฟาร์มเขาเป็นใครมาจากไหนนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากที่โอกาสณนงค์ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมฟาร์มหรือคอก
สวัสดีครับ
ของคุณพี่เรียกพี่ดีกว่านะจะได้ดูเด็ก
ครับครับผมยินดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับพี่
ผมสวัสดีครับ ผมสุเทพมั่นคงนะครับ หรือที่รู้จักกันในนามของคุณต้นบ้านนาครับผมก็ ปัจจุบันก็หันมาพัฒนาควายงามควายไทยของอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกเรา
ครับผม
ครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมด้านในคอกควายกันครับ
ไปดูควายนะ
ครับผมยิน
นายอยากเห็นแล้ว
ได้ครับยินดีครับ
พาผมไปดูหน่อยไปอยากไปดูกัน
ครับ มาเลยครับ
ตามมาตามมาตามมาเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ เทพมงคลควายไทยพัฒนานะครับตำบลปากขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนี่ป้ายสวยงามมากนะครับสุดยอดเลยนะครับมาตรงนี้เลยพี่ต้
ครับผม ได้ครับ
นมางี้เลยนะฮะ อะไรงี้เลยอันนี้เป็นคอกควายฟาร์มควายนะครับที่จังหวัดนครนายกเนาะ
ครับ ครับผม
จริงๆแล้วพี่ต้นเนี่ยทำงานอะไรอยู่
ปัจจุบันผม ทำงานอยู่ในตำแหน่งของ คณะแพทยศาสตร์
อือฮึ
มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์ครับ
อ๋อที่องครักษ์บ้านเราจังหวัดนครนายกเนี่ยนะ
ครับเป็น ครับผมเป็นเจ้าหน้าที่ของ คณะแพทย์ ของมหาวิทยาลัยเลยครับ
นี่ทำงานขนาดนี้แล้วคิดยังไงอะในเมื่อมีงานการประจำที่ดีๆอยู่แล้วแล้วทำไมจู่ๆถึงหันมาเลี้ยงควายได้เลยต้น
ก็สำหรับผมมองว่าคนเราต้องมีทางเลือกให้มากกว่าหนึ่งหรือสองครับต้องยอมรับว่าในสมัยนี้มันค่าครองชีพมันสูง
ครับ
ซึ่งเราก็มีค่าใช้จ่ายเราก็เลยพยายามที่จะหาดูแลและสุดท้ายสุดก็คือ ครอบครัวครับต้องวางรากฐานไว้ให้เขาในวันข้างหน้า เพื่อที่
ก็คือมันจะเป็นรายได้ส่วนหนึ่งซึ่งจะได้มาจากการเลี้ยงควายเพื่อเอามาดูแลครอบครัว
ครับผม ครับ ครับ
ให้มีให้เป็นอาชีพเรียกว่าอาจจะไม่ใช่อาชีพเสริมอาจจะกลายเป็นอาชีพหลักก็ได้
ครับก็เดิมก็เป็นของครอบครัวอยู่แล้วก็เลยหันกลับมาพัฒนาให้ต่อยอดไปมากขึ้นเพื่อที่จะได้สามารถแบ่งปันให้กับเกษตรกรในจังหวัดหรือที่อื่นๆที่สนใจก็ มาแบ่งปันไปได้ครับ
เลี้ยงกันมานานแล้ว
เลี้ยงกันมานานแล้วครับตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เลี้ยงมา
ก็คือต้นก็มาทำการต่อยอดใช่ไหม
ใช่ครับใช่
โอ้ อยากเห็นว่าควายตัวแรกหรือควายตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่นะรูปร่างเป็นยังไงแล้วพัฒนามาถึงตอนไหนแล้วตอนนี้
ได้ครับ ครับผมได้ครับเดี๋ยวให้ไปดูแม่ใหญ่ก่อนครับแม่ใหญ่
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับเชิญครับตัวไหนครับนี่นะนี่นะแม่ใหญ่นะ
ตัวนี้ ครับ ตัวนี้แม่ใหญ่นะครับ
โอ้
ตัวนี้แม่ใหญ่ก็จะเป็นแม่ควายเหล่าเก่าซึ่งปัจจุบันก็จะมีอายุประมาณ18ปี
อือฮึตัวนี้18 ปีแล้ว
ใช่ครับใช่
แล้วเขาจะให้ลูกได้ถึงประมาณอายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมว่าอยู่ที่ส่วนประกอบของร่างกายและ หลายๆปัจจัยในส่วนของร่างกายเขาด้วยครับ
อ๋อก็อยู่ที่การดูแลถ้าเกิดแม่ควายสมบูรณ์ก็สามารถจะให้ลูกไปได้เรื่อยๆ
ใช่ครับใช่ ครับ ให้ลูกไปเรื่อยๆใช่ครับ
อ๋อแล้ว18 ปีนี่ก็น่าจะให้ลูกมาหลายตัวแล้วไหม
ก็ที่ผ่านมาก็ประมาณสัก10ตัว
โอ้ 10 ตัวแล้วนะ
10 ตัว 10ตัวได้ครับ10 กว่าตัว
และตัวที่นอนอยู่นั่นก็คือลูกเขา
ใช่ครับใช่
อ๋อลูกเขาตัวนี้คือ เกิดมาจากพ่อพันธุ์ที่ไหนอ่ะ
อ่า ตัวนี้เราผสม เป็นการผสมเทียมโดยคุณหมอ
อืม
ก็ได้รับการดูแลจากคุณหมอโชคมาดูแลให้เราที่คอกคุณหมอโชคชัยนะครับ
ครับ ฮะ
ก็ผสมพ่อแก้วฟ้าไว้ครับ
อ๋อนี่เป็นลูกของแก้วฟ้าแก้วฟ้าที่เขาเรียกอะไรพยัคฆ์ไฟเผือกอะไรเปล่า
ใช่ครับใช่ ใช่ครับของสอนสิริฟาร์มของพี่เอกสอนสิริฟาร์ม
โอ้โหชื่อดังนะชื่อฟาร์มนี้ชื่อดังมากเพราะนงเคยเข้าไปดูใน
ครับผม คือ
YouTube เขาเกี่ยวกับเรื่องของเจ้าแก้วฟ้าพญาควายเผือกแล้วก็
ใช่ครับ
สอนสิริฟาร์มนี่เขารู้สึกผลิตนมควายขายด้วยอะไรสักอย่างเนี่ยใช่ไหม
ครับใช่ครับใช่ครับเพราะผมอยากได้ควายเผือกก็เลยนำเข้าผสมกับแม่ใหญ่
แล้วนี่ แต่ว่าเกิดมาไม่ได้เผือก
ก็ไม่ได้เผือกครับใช่ครับ
แต่เป็นดำดำหรือเผือกก็ดีเหมือนกันหมดเนาะ
เป็นดำ ได้เหมือนกันครับแล้วก็ได้เป็นเพศเมียด้วยครับ
โอ้ยโชคดีจังเลยอ่ะ
ปัจจุบันก็อายุประมาณ7 เดือนครับ
ครับ
ตอนนี้เขาน่าจะได้ความสูงที่107 120แล้วครับเมตร20 จะได้
เดี๋ยวถ้าเราอยากจะดูตัวเขาจริงๆได้ขออนุญาตหน่อยขออนุญาตหน่อย
เดี๋ยวผมเข้าไป ขยับตัวนิดนึง
ดูกันในคอกดีไหมหรือว่า
เดี๋ยว
เราสามารถ
ให้เขาลุกก็ได้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับท่านที่เข้ามาชมในช่องของน้อง Channel นะครับชาละวันสัญจรนะครับตอนนี้เข้ามาแล้วก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้านงด้วยนะครับ เพื่อจะได้มี
นะครับ
ความพยายามทำคลิปให้ท่านดูอีกต่อไป
ครับเขาจะเปรียวนิดนึงก็
อ๋อเหรอ
ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่ให้ดูการยืนนี่เป็นลูกของเจ้าฟ้าพญาควายเผือกนะครับซึ่งเกิดมาเป็นเพศแม่
ดู ช่วงท้าย แก้วฟ้าครับ เพศเมียครับ
เพศเมียเพศเมียเพศเมียนะเป็นลูกของแม่แม่มีชื่อไหมชื่ออะไร
แม่ใหญ่ครับเราเรียกแม่ใหญ่
อ๋อ แม่ใหญ่นะครับซึ่งเป็น
ครับผม
ควายเหล่าโบราณ
ครับ
ซึ่งเป็นของคุณพ่อของคุณพี่ต้นเนาะพี่ต้นหรือพี่เทพนี่แหละ
ครับ ครับผม
อายุ18 ปีแต่ยังสามารถให้ลูกได้นะครับและไม่ใช่แค่ตัวนี้สามารถพัฒนาขึ้นไปได้เรื่อย
ได้เรื่อยๆครับ
แล้วตอนนี้ในท้องก็มีไหม
ในท้องเขาผมนำเข้าผสมกับป๋าปังแปดริ้วของวอรุ่งเรืองฟาร์มของพี่วิครับ
โหป๋าปังแปดริ้วนี่ชื่อดังนี่
อ่า ใช่ครับก็คือเขา จ่ายลูกที่มีผลงานค่อนข้างหลายๆตัวครับอย่างเช่นเจ้าซัน ไผ่ทองแล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นเจ้าลำโขงเนาะที่มีชื่อเสียงอยู่นะตอนนี้
ครับ โอ้ที่ว่าได้แชมป์เนี่ยนะ
ใช่ครับใช่ก็ คือด้วยส่วนตัวมีความชื่นชอบในพันธุกรรมเหล่าเก่าๆของอุทัยธานีอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เลย นำแม่ควายไปผสมจริง
โอ้ยนี่ผสมจริงเลย
ใช่ครับเราใส่ขึ้นรถไปผสมจริงที่ฟาร์มของพี่วิเลย
เขาผสมแพงไหมพี่ราคาผสมพอจะบอกได้ไหม
ถ้าเราจับสัตว์ได้ตรงรอบก็เขาคิดอยู่ที่5,000 บาท นำไปแล้วก็เอากลับ
อืม คือเราเอาควายไปเองเอาควายไปเองเอาไปผสมเสร็จแล้วก็นำกลับมา
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อ๋อ
แล้วก็แต่ถ้าเกิดสมมุติจะอยู่โครงการกับพี่เขา โครงการตอนนี้น่าจะเป็น40 วันหรือเปล่า
โครงการหมายถึงว่า
เอาไปฝากไว้อยู่กับพี่เขาเลย
เอาแม่พันธุ์ของเราไปฝากไว้ที่คอกที่ฟาร์มของพี่เขา
ใช่ครับ ใช่ครับอันนั้นน่าจะมีอัตราอยู่ที่20,000 บาทจนกว่าจะตรวจท้องแล้วก็ได้ผลของการตรวจท้องติดเรียบร้อยแล้วก็นำกลับ
อ๋อท่านผู้ชมครับหมายความว่าไอ้การฝากนี่หมายถึงว่าเรานำควายของเรานะครับซึ่งเป็นตัวเมียนะครับเอาไปฝากไว้กับ
อ่าครับ ครับ
ที่คอกที่ฟาร์มของพ่อพันธุ์ที่เราต้องการ
ที่ฟาร์ม ใช่ครับ
นะครับชื่อเจ้า
ปังแปดริ้ว
ปังแปดริ้วนะฮะถ้าท่านต้องการแบบนั้นนะครับเอาไปฝากได้นะครับก็จนกว่าจะ
ครับ
ผสมพันธุ์และก็จนกว่าจะตั้งท้องคือตั้งท้องแน่นอนแล้วก็ค่อยเอากลับ
ครับ ครับ
เนาะก็
ก็ติดต่อทางพี่วิได้เลยครับพี่วิวอรุ่งเรืองฟาร์มครับ
ติดต่อนะครับ
อำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
อ๋ออยู่แปดริ้วนี่เองฉะเชิงเทรานี่เอง
ใช่ครับแต่ต้องจองคอกกับพี่เขาก่อนว่าช่วงไหนที่คอกว่างแล้วก็รับเข้า
อ๋อ
ในรายละเอียดก็สามารถติดต่อได้ที่ฟาร์มหรือพูดคุยรายละเอียดได้เลย
อ๋อครับถ้าเกิดแม่นว่าไม่สะดวกนะครับถ้าเกิดจะติดต่อมาที่พี่เทพหรือพี่ต้นของเรานี่สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรอะไรครับ
ก็ของผมเองนะครับ 065-459-3479 ครับ
อืม
ก็สามารถ สอบถามเพิ่มเติมก่อนได้ครับว่าให้ช่วยประสานหรือเป็นธุระในการสื่อสารให้ได้ครับ
ได้ ครับแล้วถ้าหากเป็นว่ามี
อ่า
พี่น้องคนที่รักควายอยากจะเป็นมือใหม่เข้ามาหัดเลี้ยงควายบ้างเนี่ยอยากจะเข้ามาศึกษาหาความรู้ในข้อของพี่ต้นเนี้ยของพี่เทพเนี้ย
ครับ
สามารถเข้ามารับชมได้ไหมมาขอชมได้ไหม
ยินดีครับยินดีครับแต่ว่าต้องขออนุญาตเป็นขอเป็นสักช่วงวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าด้วยวันทำการจันทร์ถึงศุกร์เราก็ทำงานประจำนะครับ ก็เลยไม่ค่อยอาจจะไม่มีเวลาได้ดูแลเท่าไหร่
อ๋อ ครับผมเสาร์
ก็ต้องขอเป็นช่วงเสาร์หรืออาทิตย์
เป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะสะดวกนะครับท่านที่อยากเข้ามาชมแล้วมาศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงควายของพี่ต้นนะครับ
ครับ ยินดีครับผม
นี่คือแม่เหล่าโบราณกับลูกที่เกิดจากแก้วฟ้าพญาควายเผือก
ครับ จาก พ่อแก้วฟ้าครับผม
นะฮะโอ้ดีมากเลยพี่
ก็ตัวนี้ก็จะเป็น แม่พันธุ์ของเราอีกหนึ่งตัว
อ๋อ
ซึ่งก็จะเป็นลูกของแม่ใหญ่เหมือนกันครับ
นี่ตัวนี้ดูดีจังเลยอ่ะพี่ต้น
ตัวนี้ก็
ลักษณะเขาท่าทางก็ดีมากเลย
ใช่ครับลำตัวเขาจะยาว
อันนี้มีชื่อไหมชื่ออะไร
ชื่อเดือนครับแม่เดือน
อันนี้แม่เดือนนะครับแม่เดือนนะฮะซึ่งเกิดจากแม่นู้นนะฮะแม่เหล่าโบราณของ
ครับ ใช่ใช่ครับแม่ใหญ่
ซึ่งเป็นควายของคุณพ่อของพี่เทพเองนะฮะ
ครับ
เป็นเหล่าโบราณที่คุณพ่อได้เลี้ยงมานะครับซึ่งที่มีลูกกับแก้วฟ้าพญาควายเผือกนะครับแต่ตัวนี้เป็นลูกของเขา
ครับผม เป็นลูกของเขาครับ
อีกทีนึงเนาะ
ครับปัจจุบันก็ตั้งท้องแล้ว
โอ้เหรอ
ประมาณ4 เดือน
ท้องกับพ่อไหนอ่ะพี่
ท้องกับพ่อเสาห้าเป็นควายหนุ่มของเราในคอกครับ
อ๋อคว ที่นี่มีพ่อพันธุ์ด้วย
ก็ตั้งใจจะให้เขาเป็นพ่อพันธุ์ประจำคอกในอนาคต
ท่านผู้ชมไม่ธรรมดานะครับที่นี่มี ความตั้งใจที่พี่เทพต้องการจะให้มีพ่อพันธุ์ในคอกเพื่อทำพันธุกรรมของตัวเองให้เกิดขึ้นในบ้านนี้บ้านป่าขะนี่นะฮะบ้านนานะฮะได้มีควายใหญ่ควายงามกันนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับจะพาไปดูเจ้าอะไรนะ
ครับ ครับผม เสาห้าครับ
เสาห้าเดี๋ยวจะพาไปดูครับแต่ว่าตัวนี้พี่เทพตัวนี้ท้องกี่เดือนแล้วนะตัวนี้
อ่า ประมาณ4 เดือนครับ
4 เดือนกับเสาห้าด้วย
ใช่ครับใช่
เสาห้าทำเขาท้องแล้วแล้วตอนนี้เสาห้าตัวขนาดไหนรูปร่างเป็นยังไงพี่เทพพาไปดูหน่อย
เดี๋ยวผมจูงออกไปด้านนอกก็ได้ครับรอสักครู่ครับ
อ๋อได้พี่ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะพาเสาห้าไปให้ดูข้างนอกนะครับ นี่คือเจ้าเสาห้า
เสาห้าครับ
นะฮะโอ้โห พี่ต้น เสาห้านี่พันธุกรรมมาไงเนี่ย
เขาเป็นลูกของ
เดี๋ยวผมขออนุญาตมานี้ดีกว่ามันจะได้เห็น
ได้ครับได้ อ่าครับ
ทรงของเสาห้านะ
เสาห้าเขาเป็นลูกของพ่อเหินฟ้าครับเหินฟ้าจะเป็นลูกของป๋าเงินอุทัยกับแม่หง เป็นน้องชายพญาหงส์อีกทีหนึ่ง
เป็นลูกของเงินป๋าเงินอุทัย
ป๋าเงินอุทัยครับใช่ครับ
อ๋อแม่ชื่อ
แม่หง
แม่หงเป็นลูกของพญาหงอีก
เป็นน้องครับพ่อเขาเป็นน้องของพญาหงส์
อ๋อ
ครับเท่ากับว่าเขาเป็นหลานของป๋าเงินอุทัย
ฮะ
อ่าครับ
อีพญาหงนี่ชื่อครับใครครับคาที่อยู่ฟาร์มใหญ่ๆไหม
ครับ ใช่ครับใช่
ใช่ไหม นี่คือเจ้าเสาห้า
อ่า ปัจจุบันป๋าเงินอุทัยที่เป็นพ่อของพ่อเหินฟ้าพ่อเขาเนี่ย เขาอยู่ที่ฟาร์มไร่นิลนีเขาใหญ่
เขาใหญ่ของเสียต่อ
ของพี่ต่อใช่ครับใช่
อ๋อนี่ก็มีศักดิ์เป็นหลาน
เป็นหลานครับใช่ใช่ครับ
ของป๋าเงิน โอ้โหนี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนนี้เขา2 ปี 7 เดือนครับ
2 ปี 7 เดือน
ครับ
สูงกว่าน้องอีก
ใช่
2 ปี
ก็
7 เดือนแล้วตอนนี้ความสูงของเจ้าเสาห้านี่เขาประมาณไหนแล้วต้น
ตอนนี้ที่วัดล่าสุดก็156 กว่าๆ
156แล้ว
ครับใช่ครับ
2 ปี 7 เดือน156
ครับผม
โอ้โหที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้คือเจ้าเสาห้านี่คือ
ครับ
เป็นพันธุกรรมที่ส่งต่อให้กับลูกของแม่เหล่าโบราณตัวนั้น
ใช่ครับใช่
น้องเดือนใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ๋อน้องเดือนที่ท้อง4 เดือนแล้วนะฮะโอ้นะว่าไม่น่าจะผิดหวังนะฮะไม่ว่าจะเป็นนี่อัตลักษณ์เขาสวยมากเลยนะฮะ
ใช่ครับ ก็ เรา ครับผมใช่ครับ
โอ้ดูไอ้เขาดูอัตลักษณ์ของควายเขาดูอะไรกันบ้างนะต้น
ก็ลักษณะของอัตลักษณ์ควายไทยก็จะเป็นตาแต้มครับ
ครับ
ก็จะเป็นช่วงนี้ตาแต้ม
อ๋อตาแต้มติดอยู่กับขอบตา
ครับแล้วก็แก้มจ้ำครับ
อ๋อ
คออ่องคออ่องก็จะมีทั้งสองอ่องและสามอ่องแต่ตัวนี้มาสามอ่อง
คออ่อง อ๋อไอ้ที่มันแตกๆนี้เขาเรียกสามอ่อง
อ่องคอใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อมีตาแต้มแก้มจ้ำคออ่อง
ใช่ครับ ใช่ถ้าเป็นควายไทยเขาจะเด่นมาก เขาจะเด่นเขาจะเด่นชัดแล้วก็
คือจะมีแต่ควายไทยเท่านั้นสำหรับอัตลักษณ์แบบนี้
ใช่เขาจะเด่นชัดในเรื่องของอัตลักษณ์
แล้วแข้งขาเขา
แล้วก็จะเป็นขาก็จะเหมือนกับใส่ถุงเท้าก็จะเป็นถุงเท้าขาว
ถุงเท้าขาว
อ่าครับ
ดูเล็บสิโอ้โห
ใช่ครับ
เล็บนี่เราได้แต่งไหมฮะมีการตัดแต่ง
ไม่ได้แต่งเลยครับที่นี่
นี่คือธรรมชาติเลย
ธรรมชาติเลยครับ
โอ้โห
อยู่แบบธรรมชาติไม่เคยตกแต่งอะไรเลย
ครับนี่ธรรมชาตินะฮะเล็บธรรมชาติทุกอย่างธรรมชาติหมด
ธรรมชาติหมดเลยครับ
แล้ววิธีการเลี้ยงของพี่ต้นทำไงอ่ะมันมีอาหารส่งอาหารเสริมให้ไหมมันถึงได้ใหญ่โตอะไรขนาดนี้
ก็ส่วนใหญ่เราไม่ได้ให้เลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือเลี้ยงแบบไหน
เลี้ยงแบบเช้ามาก็ปล่อยเดินเล็มหญ้าก็จะกินด้วยหญ้ากับฟางเช้ามาเราก็จะปล่อยไป พื้นที่ที่เรามีเลี้ยงเขาอยู่
คือวิธีการเลี้ยงของพี่ต้นนี่หมายถึงว่าตื่นเช้ามาก็คือปล่อยออกนอกคอกเลย
ปล่อยใช่ครับ
ให้ไปเดินเล็มหญ้า
ให้ไปเดินเล็มหญ้าแล้วถึงเวลาสักประมาณ10 โมงเขาก็จะเดินกลับกันมาเอง
คือเราไม่ต้องไปตามเขาแล้ว
จะเดิน ใช่ครับเขาจะเดินกลับมาเอง
อ๋อ
พอเขาเริ่มร้อนเขาจะกลับมาบ้านกันเอง
ด้วยวิถีของเขาเขาจะรู้เวลากินเวลานอนเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
พอประมาณ10 โมงเขาจะเดินกลับมาคอกเอง
ครับแล้วก็ประมาณสัก3 โมงครึ่งเราก็เตรียม
บ่าย 3:30
บ่าย2 โมงครึ่งเราก็เตรียมที่จะปล่อยเขาออกไปเหมือนเดิม
ตอนเย็น พอไปปล่อยออกไปบ่าย 3
ครับ
แล้วเขาก็จะกลับเองอีกไหม
ใช่ครับแล้วก็ประมาณสัก เริ่มจะมืดเขาก็เริ่มกลับกันมาเองละเขาจะรู้เวลาของเขา
อ๋อ อ๋อ
แล้วถ้าอีกกรณีหนึ่งถ้าเกิดฝนฟ้ามาเนี่ยถ้ามีเสียงฟ้าร้องปุ๊บเขาจะรีบกลับกันแล้ว
อ๋อเขากลับเองเลย
เราไม่ ครับเราไม่ต้องไปตาม
โอ้ยดีจังเลยอ่ะนี่ใครบอกว่าควายโง่ไม่จริงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับไม่
ครับ นี่ดีเลย
ควายไม่ได้โง่นะฮะควายในฉลาดกว่าคนอีกนะครับเพราะว่าเขาสามารถที่จะออกไปหากินเองแล้วก็กลับคอกเองเป็นเวลาเขามีเวลากินเวลานอนของเขาแล้วเท่าที่ทราบมาจากคำบอกเล่าของพี่เทพหรือพี่ต้นของเราเนี่ย
ใช่ ครับ ครับ
คือควายที่นี่
ครับลูกย่า
เราจะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะฮะ โอ้น้องเขาแบบ ฝนมันตกด้วย
ตกใจ
ไม่เป็นไรเอาน้องเข้าคอกก็ได้เอาน้องเข้าคอกก็ได้นะ
ได้ได้ครับยืนได้ละ ครับลูก
เพราะว่าคือเขาโตแบบธรรมชาตินะครับไม่มีอาหารเสริมไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่ธรรมชาติล้วนๆนะฮะแต่ร่างกายของเขาใหญ่โตมากนะฮะอันนี้คือตั้งใจจะให้เป็นพ่อพันธุ์
ใช่ครับ เรา ใช่ครับเราอยากเห็นพันธุกรรมที่เป็นควายใหญ่ด้วยโครงสร้างจริงๆเราจะได้นำมาปรับและก็พัฒนากับแม่ควายที่เรามีอยู่ได้ เขาจะได้มีการพัฒนาให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ใช่ครับ
ครับ
ซึ่งเราอยากเห็นพันธุกรรมที่ สวยงามตามธรรมชาติจริง
ครับผมถ้าอย่างนั้นท่านผู้ชมครับน้านงฝากไว้ด้วยนะครับฝากติดตามนะครับเจ้าเสาห้าแห่งบ้านนาจังหวัดนครนายก
ๆครับ
ของเทพมงคล
ควายไทยพัฒนา
ของเทพมงคลควายไทยพัฒนานะครับ
ครับ
ฝากไว้ด้วยนะครับชื่อเสาห้าฝากไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์กับน้านงนะครับ
ที่สาเหตุเขาชื่อเสาห้าเพราะว่าเขาเกิดวันเสาร์ห้าพอดี
อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่
อุ้ยวันแข็งเลยนะ
ใช่ครับเขาเกิดวันเสาร์ห้าพอดี
โอ้โห
ก็เลยให้เขาชื่อเป็นเสาห้า
ชื่อเป็นมงคลเกิดวันมงคลสุดยอดมากเสาห้าเก่งมากครับลูก
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับผม
โอ้เอาไม่เป็นไรเกรงใจน้องเอาน้องเข้าไปพักผ่อนก่อนขอบคุณนะครับเสาห้า
เดี๋ยวให้พักที่
โอ้โหดูครับบันท้ายไม่ธรรมดานะครับ ไข่ตรงเป๊ะเลยเนี่ยเขาบอกว่า
ครับ
น้านงเคยเข้าไปดูใน YouTube เขาบอกว่าดูพ่อพันธุ์ให้ดูไข่ด้วยใช่ไหมเนี่ยหรือมันเกี่ยวไหม
ถ้าเกี่ยวครับ ถ้าไข่คือก็สำหรับผมคืออยากได้ ไข่ที่เขาเสมอกันทั้งสองใบ เขาจะสามารถที่จะให้ลูกด้วยความสมบูรณ์ดี
อ๋อเหรออ๋อมันต้องดูตรงนี้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่เสาห้าเขาก็ตรงเป๊ะเลยเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดาสวยสวยฮะ สวยฮะฝากไว้ด้วยครับเสาห้านะฮะเสาห้า ของพี่เทพนะของเทพมงคลควายไทยพัฒนานะครับที่บ้านนานครนายกนะครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยเนาะท่านผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปเนาะ
เดี๋ยวเราไปดู ตัวแม่ควายตัวสาวของเราอีกตัวหนึ่ง
อยากเห็นแม่ควายนะนงเคยแอบดูใน YouTube แล้วไอ้ตัวเนี้ย ขวัญใจนะนงเลย เดี๋ยวไปดูกัน ท่านผู้ชมครับติดตามมาเลยมาดูกันสำหรับตัวนี้นะฮะ
นะครับตัวนี้น้องจะชื่อว่าเพชรตะวันครับ
โอ้โห
เพชรตะวัน
ชื่อเพชรตะวัน
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อนต้น เมื่อกี้นี่เสาห้าผมว่าสูงแล้วนะพอมาเจอเพชรตะวัน
ครับ
โอ้โห ตายตายตายไอ้นี่มันควายหรือช้างเนี่ยต้น
ควายครับ
ควายนะฮะไม่ใช่ช้างนะครับดูดีๆนะครับไม่มีงวงนะฮะมีแต่เขาแล้วตัวนี้เขาก็ไม่ธรรมดาเขาไม่เหมือนใครเขาเป็นควายที่ไม่เหมือนใครแม้กระทั่งเขาก็ไม่เหมือนใคร
ควายไทยครับ ควายไทยแท้ ใช่ครับ ครับ เขาไม่เหมือนใครครับ ครับ
<laughs> อันนี้เขาเรียกเขาอะไรอย่างเงี้ยต้น
ถ้าโบราณเขาเรียกว่าเขาดิ่งธรณี
ดิ่งธรณีอ๋อเขาชี้ลงดินเนาะ
ใช่ครับ ชี้ลงดินครับ
อ๋อดิ่งธรณี
แต่ซึ่งอนาคตถ้าเขาจะอ้อมแก้วอ้อมคางไปอีกหรือเปล่านั้นเราต้องรอดูกันข้างหน้า
อ๋อมันมีใช่ไหม
ก็อนาคต
ถ้ายาวๆไปเงี้ยเหรอ
ผม ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะอ้อมลงไหม
อ๋อหมายถึงว่ามันเคยมีว่าถ้ายาวไปบางทีมันอาจจะกอดมาอย่างนี้
กอดขึ้นมาก็จะเป็นอ้อมแก้วหรืออุ้มบาทอะไรอย่างนั้นครับ
อ๋อ
แต่อันนี้ก็คือเขาจะดิ่งตรงลงมาก่อน
โอ้นี่เดี๋ยวต้นไอ้น้องเพชรตะวันนี่พันธุกรรมเข้ามาจากไหนฮะทำไมตัวใหญ่โตขนาดนี้
ใช่ เพชรตะวันเขาจะเป็นลูกของพ่อเบิ้มพันล้าน
นี่นะ
ใช่ครับใช่
โหลูกเบิ้มพันล้าน
เบิ้มพันล้านแต่เขาเกิดจากแม่ชาวบ้านที่สูง143
คือแม่บ้านๆธรรมดาคือไม่สูงใหญ่มาก
แม่บ้านๆใช่ครับ ไม่ได้สูงใหญ่มากครับ
แต่พ่อเขาคือเบิ้มพันล้าน
ใช่ครับใช่
ผสมกับแม่บ้านๆสูงประมาณ143
ใช่ครับ ใช่
แล้วเกิดมาเป็นเพชรตะวัน
ใช่ครับ คือเราต้องให้เครดิตเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตให้เครดิตกับ
โอ้โห
ที่เราไปขอแบ่งมาจากพี่ต่อเป็น
ได้ คือตัวนี้ใช่ไหม
ทั้งสองตัวครับเสาห้ากับเพชรตะวัน
คือเสาห้าเมื่อกี้นี่กับเพชรตะวันตัวนี้ได้มาพร้อมๆกัน
ใช่เราไปขอใช่ครับเราไปได้มาทั้งคู่ที่เป็นต่อฟาร์มควายงามที่กาฬสินธุ์ห้วยเม็กครับของพี่ต่อเสียต่อ ก็ต้องขอบคุณพี่เขาที่แบ่งปันมาให้พัฒนากันในเขตนี้ครับผม
นะครับเสี่ยต่อนะครับเสี่ยต่อนะครับที่อุตส่าห์แบ่งปันให้กับน้องเทพมานะครับ
ครับ
ถ้าน้านงมีโอกาสนะเสี่ยต่อนะน้านงยังไม่เคยไปหรอกน้านงยังไม่รู้จักหรอกแต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวนะนงจะเข้าไปเที่ยวฟาร์มด้วยจะไปขออนุญาตเที่ยวชมดูหน่อยนะครับอันนี้คือได้มาจากเสี่ยต่อ
ครับ ใช่ ครับ ได้ ใช่ครับ
นะครับโอ้นี่ได้
ปัจจุบันพี่ต่อเขาถือตัว พ่อควายตัวหนุ่มที่จะสามารถเป็นพ่อพันธุ์ของเขาเป็นลูกของ แม่หงมหาของเสี่ยเบิร์ตที่ขายไป8.5 ล้าน
โอ้ที่เป็นข่าวอยู่นะ
ใช่ครับใช่ตอนนี้พี่ต่อเขามีลูกควายตัวนั้นอยู่ในคอกใช่ผมก็อยากไปดูเดี๋ยวมีโอกาสต้องไปเที่ยวดูครับ
แม่เขา อ๋อเหรอ ข่าว คือเพิ่งข่าวคึกโครมมากเพิ่งไม่นานมานี้เอง
ใช่ครับใช่
ราคา8.5 ล้าน
แม่เขา8.5 ล้าน
หงมหาใช่ไหม
ใช่ครับของเสี่ยเบิร์ตสอมีสุวรรณ
โอ้โห โอ้ครับค่ายดังค่ายดังค่ายใหญ่
เดี๋ยวไว้มีโอกาสก็อยากไปเที่ยวหาพี่เขาอยู่เหมือนกันครับ
อ๋อดีฮะขออนุญาตดีเดี๋ยวไปเดี๋ยวน้านงไปด้วยงั้นเนี่ย
ได้ครับได้
อยากไปนะฮะอันนี้น้องเพชรตะวันนะครับตอนนี้
เพชรตะวันครับ เพชรตะวันสูง154ครับ
สูง154
ใช่ครับ
อายุประมาณ
2 ปี 9 เดือน
โอ้ท่านผู้ชมนี่ยังไม่ครบ3 ปีเลย
2ปี 9 เดือนครับ
2 ปี 9 เดือนแต่
ฟันน้ำนมยังไม่หลุดเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยอย่างนี้เข้าประกวดได้ไหมเนี่ย
ถ้าถามว่าเอาความหนาความใหญ่ไปเดินสนุกสนุกหาประสบการณ์ได้ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ คือเราเอาไปเข้าไปเดินเที่ยวหาประสบการณ์
โชว์ดีกว่าไปโชว์ดีกว่าไปโชว์หาประสบการณ์ให้เขาไปเจอเพื่อนฝูงในวงการควายด้วยกัน
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะฮะตอนนี้สูง150กว่านะครับอายุเพียง2 ปี 9 เดือนแล้วพัฒนาการโตเขาก็ยังมีอีกนานนะฮะเขาบอกว่าควายเนี่ยจะไปหยุดโตเมื่ออายุประมาณสัก
ใช่ครับ ครับ 7 ปี
7 ปีนะฮะคิดดูนะฮะ2
ใช่ครับ
ปี 9 เดือนสูง150กว่าแล้วอีกระยะเวลาอีก 4-5 ปีเนี่ยเขาจะสูงขนาดไหนตัวนี้นี่สุดยอดมากเลยครับโอ้โหดูคอดูแข้งดูขานะดูเล็บนะครับทุกอย่างสวยงามสวยงามทั้งหมดนะครับแล้วน้องเป็นคนชอบของแปลกเขาแปลกสวยงามมากนะฮะน้องชอบมากเพชรตะวัน
ครับ
โอ้โหทำไงจะมีโอกาสได้มีควายแบบน้องเทพแบบนี้มั่งเนาะเนี่ย สวยจริงๆ
อนาคตมีแบ่งปันครับ
อ๋อนะอย่าลืมนะถ้ามีแบ่งบอกนะเนี่ยนะ
ยินดีใช่ครับ ได้ครับอนาคตเรามีแล้วเรายินดีแบ่งปันเกษตรกรที่
เดี๋ยว เอาลูกนี่เลยลูกเพชรตะวันนี่แหละ
<laughs>
เกิดกับเสาห้าเลย
ตอนนี้เขาตั้งท้องอยู่ได้4 เดือน
4 เดือนแล้วกับเสาห้า
ใช่ครับกับเสาห้าครับ
นี่เลยเอาล่ะทีเนี้ยเดี๋ยว รอให้น้องเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ได้ถึงจะมีโอกาสมาขอแบ่งปันกับน้องเทพ นะครับชอบมากชอบมาก นี่ดูมาชอบแม่นี้ชอบมากเลยนะฮะเพชรตะวันมีโอกาสนะพี่เทพก่อนที่จะจบคลิปนี้น้านงอยากจะให้พี่เทพได้ฝากกับกลุ่มคนที่รักควายหรือว่า เกษตรกรหลายๆท่านที่ตอนนี้อยากจะหันเข้ามาเลี้ยงควายกันบ้างเนี่ย
ครับ
ในการเป็นมือใหม่หัดเลี้ยงเนี่ยเราควรจะต้องศึกษาแบบไหนมาก่อนแล้วถึงจะไปหาซื้อควายมาได้
ต้องถามตัวเองก่อนว่าชอบไหม ถ้าชอบรักและคิดว่า เหนื่อยหรือดูแลไปได้เราก็ถือว่าเราจะมีแนวทางในวันข้างหน้าได้ถ้าเราคิดว่าเรา นำเขามาเลี้ยงแล้วสามารถดูแลเขาเป็นอย่างดีได้
อืม
อันนี้คือต้องบอกว่าความชอบก่อน
ครับ
คือถ้าไม่ชอบแล้วเอามาเลี้ยงนั่นหมายถึงว่าเราอาจจะมองว่ามันเป็น ภาระที่เราต้องดูแล
อืม
มันจะเกิดเป็นภาระทันทีแต่ถ้าเราคิดว่าเราชอบเราเลี้ยงและตั้งใจพัฒนาให้เป็นควายที่
ครับ
สวย
อืม
หรือสามารถที่จะไปเดินเทียบคู่กับฟาร์มใหญ่ๆหรือสนามประกวดเราเดินไปร่วมกับเขาได้ถือว่าเราก็ได้พัฒนา
ครับ
อันนี้คืออันดับแรกก่อน
ครับ
สองเลยครับปัจจัยในเรื่องของกำลังในการซื้อ
อืม
เราพร้อมแค่ไหน
เพราะว่าตอนนี้ราคา
ใช่ครับ
ควายมันก็ไม่ธรรมดาเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าถ้าเกิด 150ก็คงไม่ต้องคุยราคาแล้วคงหนักแล้วล่ะ
ใช่ไหมเราเอาเริ่มต้นที่เราสามารถจะหาซื้อได้
ใช่ครับ เราต้องดูกำลังว่าเราซื้อพร้อมแค่ไหน
อืม
แล้วก็ค่อยมาปรับในเรื่องของพ่อพันธุ์
อืม
สมมุติเรามีแม่ไซส์135 138 140
ครับ
เราก็มองในเรื่องของว่าเราอยากจะได้ปรับโครงสร้างไหม
อืม
เราก็หาพ่อพันธุ์ตัวไหนที่ส่งลูกดีๆ
อืม
ในเรื่องของการขยายโครงสร้างให้โตขึ้น แล้วเราค่อยอาจจะช้าหน่อยครับก็เอารุ่นชั้นลูกเขาเนี่ยไปพัฒนาต่อ
ต่ออีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ก็คือขยับทีละขั้นทีละขั้นแต่อาจจะช้ากว่าคนอื่นหน่อยนึงแต่ก็ดีตรงที่เราได้เห็นการพัฒนาในตัวของเราเอง
ใช่ท่านใช่ ใช่ครับ ใช่แล้วเราจะได้เรียนรู้ไปกับเขาว่าเราพ่อนี้ใส่แบบนั้น ตรงนี้ขาดเราเอาพ่อนี้มาเติมอัตลักษณ์ขาดเราก็เอาพ่อที่อัตลักษณ์เด่นๆเข้าไป
อืม อืม
หรือวงเขา ถ้าแม่วงเขาเราแคบหน่อยเราก็หาพ่อควายวงเขากว้างๆก็จะปรับได้ดีขึ้น
อ๋อแต่ถ้าคนมีกำลังทรัพย์นิดหนึ่งสามารถที่จะกระโดดขึ้นมา
ใช่ครับคือ เลือกแม่พันธุ์
เลือกแม่พันธุ์
ใช่ครับ
วิธีการเลือกของเทพเนี่ยมีวิธีการเลือกไหมว่าเราเลือกแบบไหนแม่พันธุ์แบบไหนมันถึงจะดีหรือไม่ดีอะไรยังไง
ส่วนตัวผมชอบที่พันธุกรรมก่อนครับ
อืม
สายเหล่าทั้งพ่อเหล่าทั้งแม่ถ้าประวัติดี ผมก็เชื่อว่าผลงานที่เขาผ่านก่อนมาหน้าเราเนี่ยเขาก็มีผลงานกันมา
อืม
เราก็เชื่อว่าถ้าเราเลือกพันธุกรรมดียังไงก็ใหญ่ครับ
อืม
ก็ใหญ่ใหญ่แล้วก็สวย
ครับ
คือผมมองในเรื่องของความใหญ่ของโครงสร้างไปก่อน
อืมอืมแต่ว่าเราวิธีการเลือกเราก็ก่อนจะตัดสินใจซื้อก็ต้องดูให้ดีก่อนเนาะเพราะว่าถ้าควายตอนนี้ราคามันก็ไม่ใช่ตังสองตังเนาะ
ครับ ใช่ครับใช่
ราคามันอัพขึ้นไปหลายๆเป็นหลักแสนหลักล้านอะไรอย่างเงี้ย
หลักแสนหลักล้านไปแล้วครับใช่
เพราะฉะนั้นนะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนนะว่าเราจะซื้อเข้ามาเพื่ออะไร
ครับ ใช่ครับ
เอาเพื่อเอามาต่อยอดเอามาขยายพันธุกรรมเอามาเลี้ยงด้วยความรักในการดูแลของเราให้เขาอยู่ดีมีความสุข
ใช่ครับเพราะว่าควายเขา
สักวันหนึ่งเขาก็อาจจะตอบโจทย์ตอบแทนบุญคุณเราได้
ตั้งท้อง1 ปี เพราะฉะนั้นคือผลผลิต1
หนึ่งปี
ปีเราจะมองว่า เราใช้เวลาเลี้ยงเขานานถ้าเราเลี้ยงแล้ว ใช้กำลังทรัพย์ในการซื้อถ้าพร้อมก็ดีครับแต่ถ้าเกิด
อืม
กำลังไม่พร้อมแล้วใช้เงินเยอะๆไปซื้อก็คือเหมือนกับมองว่าเหนื่อยหน่อย
อืมไปซื้อมาแล้วเลยต้องมีภาระในการเลี้ยงดูเขาอีก
ใช่ครับใช่
เออ บางทีตัวเองเลี้ยงไม่ไหวต้องไปจ้างคนมาเลี้ยงอีกเนี่ยมันก็จะเสียกำลังทรัพย์ไปเรื่อยๆ
ใช่ครับมันก็จะมีค่าใช้จ่าย ไปเรื่อยครับแต่ถ้าเกิดเริ่มต้นจากการที่พัฒนามีแม่พันธุ์ที่สามารถต่อยอดได้ก็เลือกพ่อพันธุ์ที่เราชอบ
อืม อืม
เพราะตอนนี้พ่อพันธุ์ในประเทศไทยมีหลายตัวมากครับ
เยอะมากเนอะ
ที่ส่งลูกดี
แล้วมันดีอย่างหนึ่งคือมีการผสมเทียมได้
ๆใช่แล้วก็มีคุณหมอเก่งๆในการต่อยอดในการผสมเทียมเข้าถึงเกษตรกรได้จริง
อืม
ก็ต่อยอดกันได้ไวขึ้น
อ๋อวันนี้น้านงต้องขอขอบคุณพี่เทพหรือพี่ต้นบ้านนามากๆนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็ให้โอกาสน้านงได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ในฟาร์มของพี่เทพเนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวถ้าน้องเขาคลอด
ครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ยินดีครับ ครับผมยินดีครับ
นี่เจ้าเพชรตะวันนี่ถ้าเขาคลอดมาอะไรเดี๋ยวจะขออนุญาตเข้ามาดูพันธุกรรมของเจ้าเสาห้าด้วยนะ
ใช่ครับ ยินดีครับยินดีครับ จะได้มาดูผลงานว่าเขาจะเป็นยังไง
ครับผมวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามชมน้านง Channel สารวันชลวันสัญจรของเรานะครับได้พาตลอนมาดู คอกควายไทยนะฮะสายพัฒนาแต่ว่าพัฒนาขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งมีแม่ควาย ที่สวยงามให้ท่านได้ดูกันเข้ามาดูกันแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้น้านงด้วยนะครับวันนี้ทุกท่านที่ดูนะฮะน้านงกับพี่เทพก็ต้องลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับโชคดีมีความสุขมากนะครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ ครับ